สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับผมนะครับจ้าย Us Persist นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่น Watcher of Samsara กันนะครับผม เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น combo เงิน Infinity แล้วกันนะฮะ ก็คือถ้าใครเล่นเป็นนะครับ ก็จะเป็น combo ที่ combo ที่มี gonda นะครับผมมันเป็น gonda คือ key หลักของเราก็คือเราจะให้ gonda นะครับตีเพื่อที่จะแบบเพิ่มขโมยเงินจากการโจมตีของ gonda ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเราก็จะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาซื้อ tomb นะครับผมให้กับฮีโร่ของเราที่เรากำลังเล่นอยู่นั่นเองนะครับ step มีประมาณนี้ละกันครับผมแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นตัวอะไรกันข้างในควบคู่กับ gonda เรามาดูกันเลยครับผมฮีโร่ที่ผมจะเล่นในการควบคู่กับ gonda ในครั้งเนี้ย ผมจะเอา gonda เป็นตัวรองนะครับ gonda gonda นี่นะครับผม gonda gonda ผมนี่คือเป็นตัวขั้นหกนะครับผม ผมจะเอามาเล่นเป็นตัวรองนะครับ เพราะงั้นตัวแรกที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คือ dawnbreaker นะครับผม dawnbreaker ขั้นหกดาวเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัว damage หลักของผมนะครับ โอเค ก็จะมี dawnbreaker กับ gonda นะครับสองตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งผมยังไม่คิดนะครับผม ไว้เดี๋ยวเราจะมาคิดระหว่างเล่นด้วยกันนะฮะ ก็เปลี่ยนออร่าเป็น Strength นะครับผม โอเค แล้วก็เริ่มเล่นได้เลย dawnbreaker ของผมเนี่ยเป็นขั้นที่หกนะครับ ซึ่งจะได้รับความสามารถของขั้นที่ห้าไปด้วย โดยความสามารถของ dawnbreaker ที่มันปรับใหม่มาใน patch ก่อนๆนะครับ คือเวลา dawnbreaker โจมตีปกติเนี่ยครับผมเนี่ยโจมตีแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะติดการโจมตีแบบ Starbreaker อ่านี่ไงครับผม นี่ Starbreaker การตีติดแล้วก็หมุนแบบนี้นะครับผม เพราะงั้น dawnbreaker ก็มีโอกาสติดแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการตีปกติก็ตาม ซึ่งทำให้ช่วงต้นเกมของ dawnbreaker นั้นเล่นง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับผม แต่บางทีเราก็ต้องกดเองบ้างนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเคลียร์ไม่ทันอะไรอย่างนี้ เพราะว่า dawnbreaker นั้นเป็นฮีโร่ที่ตีช้านะครับอ้อผมนึกออกแล้วครับว่าผมจะเล่นตัวหลักเป็น dawnbreaker ใช่ไหมครับ ตัวรองตัวแรกเป็น gonda อ่า ทีนี้ผมนึกออกแล้วว่าตัวรองอีกตัวหนึ่งจะเล่นเป็นตัวอะไรนะครับผม ตัวรองอีกตัวนึงที่ผมจะเล่นนะครับ ก็คือตัว centaur นะครับ นี่ centaur ตัวนี้ เอ่อ นี่นะครับผม centaur ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวหลังจากที่ผมวางครบทั้งสามตัวแล้วนะครับ ผมจะมาอธิบายรวดในครั้งเดียวเลยนะครับผมว่าทำไมผมถึงเล่น combo อะไรแบบนี้นะ เออ มันมีเหตุผลอะไรยังไง ผมจะพูดตอนที่ผมวางครบแล้วแล้วกันนะครับผม แล้วเราจะกดไปที่ Overload สี่ นะครับผม แล้วเราก็จะเปิด skill หนึ่งกับ skill สามไว้นะครับผม แล้วหลังจากที่เราไล่ทั้งสอง skill นี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ skill สองนะครับ เพราะว่าพอเราใช้ skill สองไปแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ skill หนึ่งกับ skill สามไม่ได้ เพราะงั้นเราเลยต้องเคลียร์อย่างอื่นก่อนนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค แล้วก็โยนค้อนไป โอเค นี่เลยครับผม ตีครับผม ตี อ่า ประมาณนี้ครับ ทำ damage ไปได้เพียงแค่ สิบ เอ็ม เท่านั้นครับผม ไม่ได้ มาก ไม่ได้ไม่อะไร แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำได้ขนาดนี้มาก่อน ก็ถือว่ามากแหละนะครับผม โอเค Celestial Hammer Talent ตอนนี้นะครับผมจะมี Celestial Hammer นะครับ ก็คือถ้าโยนค้อนนี่นะครับผม จะไม่ จะไม่ใช้ค้อนอีกต่อไปนะครับผม แล้วก็จะมีท่าของ Star Breaker ที่ทำให้ระยะของ skill นั้นกว้างขึ้นนะครับ ผมจะเล่นเป็นสายท่าหนึ่งนะ ซึ่งก็คือของ Star Breaker เพราะงั้นเนี่ย ผมจะอัพ talent ฝั่งขวาทั้งหมดเลยนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย โอเค โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้ากล่อง wave ที่ สิบ กันแล้วนะครับผม มา แล้วก็ item ก็จะมีอย่างนี้นะครับผม Overload ห้า นะครับ มาดูผลลัพธ์กัน นี่ครับผม โอเคครับ เราก็ได้เงินมา เจ็ด เอ็ม โอ้ เยอะมากๆเลย เยอะมากนะครับ เยอะมาก เฮ้ย เราได้ shard มาด้วยฮะ Aghanim Shard นะครับผม เราก็จะได้ Aghanim Shard มานะครับ ผมก็เอาให้ dawnbreaker ไปเลยละกัน เพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งปรับให้ dawnbreaker มี shard นะครับ ก็คือ Star Breaker กับ Solar Guardian เนี่ย เขาจะไม่ ไม่จำเป็นต้องใช้ค้อนอีกต่อไป ก็คือติด skill ได้เลย แต่ว่าตอนนี้เกิดปัญหาแล้ว ก็คือผมโดนหลับนะครับผม โอ้โห เกือบตาย โอเค ยังรอดอยู่นะครับ คาถาฟ้าเนี่ย ก็คือจะมี Power Attack จากตัวของ Solar Guardian ด้วยนั่นเอง โอ้โห โหดมากๆนะครับผม ทางนั้นเดี๋ยวเราเอาคาถาฟ้ามาให้กับ ทาง Star dawnbreaker เลย แล้วก็เอา Divine ให้นะครับ ดาบทอง ไอเทมที่ต่อไปก็คงจะเป็นตัวของค้อนตีกระจายนะครับ ผมอาจจะเอาคาถาฟ้าให้แหนกด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาแหนกออกมาให้ให้สิง dawnbreaker ด้วยนะครับ จะได้แบบมีต้านทานสถานะเวทมนต์นะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเจอหลับไปอีกเมื่อกี้นี่ก็น่าจะซีแงแก่เหมือนกันครับผม อ่า dawnbreaker ผมห้าดาวแล้ว เราจะมารีบเปิดหาฮีโร่กันต่อนะครับผม อ่ะ gonda มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเอา gonda มาก่อนก็ได้ เอา gonda มาวางไว้ตรงนี้นะครับผม โอ้โห ไม่มีตัว creep เชื่อมด้วย centaur โอเค centaur มาแล้ว แต่ว่าเรายังวางไม่ได้นะครับ เราต้องหาน้องแหนกมาวางก่อนนั่นเอง dawnbreaker เนี่ยผมอยากจะให้มันได้ของโอเกอร์บูเซอร์อ่านี่ไงได้เลย โอ้โห ครั้งเดียวได้ เรามาซื้อสิ่งสิ่งนี้กัน กล่องของขวัญ โอ้ได้ฟอร์ดบูทโอเค เอามาให้ gonda เลยนะครับผม ครับผม ผมได้ให้แหนกเอามาแล้ว โอเค ทีนี้ ผมจะเอาแหนกนะครับ เอาคาถาฟ้าจากดอนแล้วกัน เอาให้แหนกไป อันนี้ก็อัพมั่วๆไปนะครับผม เปิด สิงปั๊บ โอเค ทีนี้ dawnbreaker ผมก็จะมี stat อิมมัวเวทละ ต่อไปผมก็จะมาทำสิ่งสิ่งนี้นะครับผม ปั้น centaur ขึ้นมา แล้วก็หาเรื่องอัพ stat ให้มันนะฮะ แต่ไม่มี stat อีกแล้วเหรอ อ่า เดี๋ยวอันนี้ก็แบ่งให้ตัวนี้นิดๆหน่อยๆนะครับผม ช่วงต้นเกมไม่จำเป็นต้องไปกักอะไรมากครับกับ stat โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็รี skill ของ centaur จนได้ที่ต้องการแล้วก็คือขอแค่มีตัวเชื่อมผมก็พอใจแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับของตัว gonda นะครับผมให้อัพตามผมเลยนะครับ เราจะอัพจินาด้าตรงนี้นะครับผมอัพจินาด้า damage นะครับอัพ ห้าเปอร์เซ็นต์ proc นะครับผมแล้วก็อัพ remove จินาด้า cooldown นะครับถ้าดูดเลือดตรงนี้นั่นเองโอเคประมาณนี้ครับแล้วก็พยายามเน้นไอเทมตีเร็วให้กับ gonda อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมประมาณนี้ส่วน talent ของ centaur นะครับก็เอาเป็น Double Eight Cast Range นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ Bonus Strength นะครับผม ต่อ Retaliate โอเคแล้วก็ Stampede ลบ cooldown นะครับ Stampede ลบ cooldown แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง Stampede Bonus Health and Damage นะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะ ย้ายสองตัวนี้นะครับผม มาไว้ตรงเลนก่อนแล้วกัน gonda ไว้ตรงนี้เลยใกล้ๆใกล้ๆกันนะครับผม gonda นี่ก็เอาไว้ตรงนี้อ่า centaur เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับตอนนี้เราปิด skill ของน้องๆไว้ก่อนทุกตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไว้อธิบาย ทีเดียวนะครับเอาไว้ตอนที่ทีมผม full ก่อนแล้วกันว่าแบบเอ๊ะถ้าทีม full แล้วทีม combo อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไว้อธิบายครั้งเดียวให้ทุกคนได้เข้าใจกันโอเคครับทีนี้ผมจะเปิด skill พวกนี้ไว้ก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับผมเปิด skill ไว้ก่อนโอเคครับผมกล่อง wave ยี่สิบมาแล้วนะฮะ โอเคทำ damage ไปเลย อ่าทุกคนเห็นไหมครับว่าเงินเด้งมาแล้วอ่าเงินเด้งนะครับผมตอนนี้เงินเด้งครับเงินเด้ง โอเคครับเงินยังเด้งอีกครับเงินยังเด้งอยู่ยังเด้งอยู่ อืม เราก็กดซื้อเรื่อยๆนะครับผมกดซื้อเรื่อยๆประมาณนี้ โอเคครับนี่ก็คือผลประกอบการของ wave ยี่สิบนะครับผมแล้วก็ได้เงินมาเสริมนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย โอเคใช้งานเสร็จแล้วเราก็เอาไปไว้ที่อื่นก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปแย่ง stat ของ dawnbreaker นั่นเองอ่าเมื่อกี้คือตัวอย่างของ ตัวอย่างของ combo การดูดเงินนะครับเป็นตัวอย่างคร่าวๆ ที่ทุกคน น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับผม อู้ได้ อี เอ็กซ์ Machina มาด้วยโอเค ผมเปิดกล่องได้ อี เอ็กซ์ Machina มาถือว่าเป็นความโชคดีนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเอาให้ centaur ไปถือไว้แล้วกัน เพราะว่าจะได้ Stampede ได้เรื่อยๆนะครับผมโอเคครับตอนนี้ creep ของผมก็เลเวลเต็มสามดาวกันหมดแล้วนะครับทีนี้ผมจะย้ายตัวตัวหลักที่ผมใช้ในการเล่นเนี่ยมาตรงนี้เลยนะครับผมตัว key man ของเราแล้วก็เปิด skill ไว้เลยนะครับผมเปิด skill ไว้เลยโอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังหลังจากตี wave Roshan ยี่สิบห้านะครับ ปุ๊โอ้ อู้อู้โหดมากเลยโอเคครับ มาทุกคนทีนี้ผมจะมา อธิบายให้ทุกคนฟังนะครับว่า step combo นี้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยเขาเล่นยังไงนะครับ combo นี้นะครับผมเขาเรียกว่า combo ให้ gonda นั้นดูดเงินไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมซึ่งผู้เล่นนั้นสามารถที่จะเล่นตัว gonda หรือว่า Bounty Hunter เนี่ยเป็นตัวหลักก็ได้นะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะเล่น dawnbreaker เป็นตัวหลักนะอืมประมาณนี้ ทีนี้เหตุผลของ combo นี้คืออะไรนะครับผมก็คือว่าเราต้องการที่จะให้ gonda นะครับผมใช้ skill จินาด้าที่อัพ talent ห้าดาวแล้วเนี่ย talent ห้าดาวทางซ้ายนะครับผมถ้าหากมันลบ cooldown ปุ๊บเขาจะดูดเงินนะครับผม steal เงินมาเท่ากับนี่ครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของตัว gonda นั่นเองนะครับผม เพราะงั้นการที่ gonda ยิ่ง damage เยอะเขาก็จะยิ่งดูดเงินมาให้เราเยอะมากขึ้นใช่ไหมครับทีนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วนะว่าตอนนี้ยิ่ง gonda damage เยอะก็ยิ่งดูดเงินเยอะตามไปด้วย แล้วเพราะเหตุใดทำไมผมถึงไม่เล่น gonda เป็นตัว damage หลักใช่ครับผมผมเล่น gonda เป็นเพียงแค่ตัวสำหรับการหาเงินเท่านั้น ผมไม่ได้เล่นตัว gonda เป็น damage หลักครับ อ่าแล้วทีนี้ถ้าไม่ได้เล่นตัว gonda เป็น damage หลักผมจะหา damage ได้จากที่ไหนนะครับผมนี่เลยครับ damage ของผมก็คือ dawnbreaker กับ centaur นั่นเองนะครับผมขอ up level สักครู่ นี่เลยครับวิธีการหา damage ของผมนะครับก็คือ centaur นั่นเองครับผม centaur เนี่ยจะมี skill หนึ่งครับผมที่คอย buff เสริม damage ให้กับฮีโร่ในทีมของเรานั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าตอนนี้ gonda เนี่ยจะได้รับ buff ของ Stampede นะครับผมซึ่ง skill Stampede นี่นะครับผมเป็นทั้ง skill ที่สร้างความเสียหายแล้วก็ skill buff เพื่อนด้วยเช่นกันโดย skill นี้นะครับผมจะสร้างความเสียหายกับมอนที่มอนที่ทาง Stampede เนี่ยมันวิ่งผ่านไปนั่นเองนะครับ ความเสียหายก็ตามที่เขาบอกไว้ตามนี้เลยนะครับผมแต่ทีนี้ตัว centaur เองนี่นะครับผมเขาก็จะมี buff เพิ่มความเสียหายให้กับผู้เล่นเองด้วยเหมือนกันซึ่งก็คือ ยิ่งเลือดเขาเยอะครับผมยิ่งเลือดเขาเยอะเท่าไหร่เขาก็จะแปลงเป็น damage ได้มากขึ้นเท่านั้นอ่าตอนนี้ก็คือเลือดเป็นพลังโจมตีเนี่ยคือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับหรือก็คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านั่นแหละอันนี้คือผมอัพตัว Stampede บวก ศูนย์จุดหนึ่ง มาแล้วนะครับห้าดาวทางขวาเดี๋ยวนะเริ่มต้นมันเป็นเท่าไหร่อ่านี่ครับผมเริ่มต้นมันคือ ศูนย์จุดสอง นะครับผมแล้วทีนี้ผมก็อัพมาอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะเป็น ศูนย์จุดสาม นะครับเพราะงั้นมันจะเปลี่ยนเลือด มันจะเปลี่ยนเลือดนะครับผมเลือดของตัว centaur เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปเป็น damage อ่า ทีนี้ทุกคนพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า Bounty Hunter นั้นจะ damage จะดูดเงินได้ก็ต้องมี damage ที่สูงขึ้น ซึ่ง damage ที่สูงขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องเอามาจากเลือดนั่นเอง ซึ่งเขาก็ต้องเลือดเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมล่ะครับ ยิ่งเขาเลือดเยอะเขาก็จะได้รับผลของ Stampede ตรงเนี้ยแปลงเป็นพลังโจมตีของเขาเยอะตามไปด้วย แล้วทีนี้เอ้าตรงนี้มันเปลี่ยนมันเพียงแค่เปลี่ยน เปลี่ยนเลือดเป็น damage นี่มันมันไม่ได้เพิ่มเลือดนะครับ แล้วทีนี้ตัวไหนที่จะเพิ่มเลือดให้เราได้ นี่เลยครับตัวเพิ่มเลือด นี่เลยครับผมสกิล Luminosity นะครับ สกิลนี้จะเพิ่ม Max เอช พี ให้กับผู้เล่นมหาศาลละกันนะครับผม ผมใช้คำว่ามหาศาลว่าผมแปลงเป็นตัวเลขไม่ถูก อ่า เพราะว่าดูจากตัวเลขตรงเนี้ยมันก็ดูดูเยอะนะ เออ แต่ว่าที่เราได้รับมาจริงๆมันเยอะไปมากกว่านี้หลายขุมเลย ลองเซิร์ฟเซิร์ฟกันใน wave ที่ สามสิบ นะครับ ทุกคนจะเห็นชัดใน wave ที่ประมาณ สามสิบ กว่าๆ อันนี้ก็กดรอๆไว้เลยครับผม ได้ซื้อแน่นอนฮะ โอ้ครับผมมาแล้วมาแล้ว อ่าครับผม ปึ๊บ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  โอเคครับ รีบซื้อไว้ครับ รีบซื้อไว้ อืม โอเคครับ โอ้โห เงินไหลมาเทมาเลยครับ ทุกคนเห็นไหมครับ อ่า โอเคครับ นี่แหละ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ นี่แหละครับที่ผมจะสื่อประมาณนี้ ทุกคนสามารถซื้อได้เรื่อยๆ ซื้อได้เรื่อยๆ ซื้อได้เรื่อยๆ จนกว่าตัว creep นั้นจะมีอันเป็นไป นั่นเองครับผม แต่เมื่อกี้คือมันยังไม่สุดนะครับ เมื่อกี้คือมันยังไม่สุดนะ ถ้าจะสุดจริงๆเนี่ยต้องประมาณ wave ที่ สามสิบสาม หรือ สามสิบห้า เป็นต้นไปนะครับผม ทุกคนจะได้เห็นความสามารถของ Bounty Hunter จริงๆใน wave สามสิบห้า เป็นต้นไป ผมจะไล่ตาม step ให้ทุกคนฟังนะครับ Dawnbreaker มีสกิล passive ที่คอยเพิ่มเลือดให้กับทีม ก็คือทั้งทีมเลยนะครับผม จะเพิ่มเลือดให้ทั้งทีมเลย แล้วทีนี้พอเลือดเพิ่มขึ้นนะครับ centaur ก็จะใช้สกิล Stampede เพื่อเปลี่ยนเลือดที่เพิ่มขึ้นเป็น damage แล้ว พอเลือดที่เพิ่มขึ้นเป็น damage ปุ๊บ Bounty Hunter ก็จะได้ damage จากการเปลี่ยนเลือดให้เป็น damage ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ไม่รู้อะ เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้กดดูแต่ว่าตอนนี้ก็เห็นเป็น หนึ่ง เอ็ม แล้วใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วทุกครั้งที่มันตีมันก็จะได้เงินมา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่า damage หนึ่งล้าน มันตีหนึ่งครั้ง มันก็ได้เงินมา สามแสนสอง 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 เพราะงั้นยิ่งเราตีเร็วเราก็ยิ่งได้ดูดเงินเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น แต่นี่คือแค่ในกรณีที่มัน damage หนึ่งล้าน แต่ในความเป็นจริงแล้ว damage ของ gonda นั้นเกินหนึ่งล้านแน่ๆ เพราะว่ามันได้รับผลของสกิล Luminosity ด้วยนั่นเองนะครับผมทำให้เลือดจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ damage ก็จะเพิ่มขึ้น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 เรื่อยๆเป็นหลายเท่าตัวนั่นเอง นี่แหละครับคือ combo ฮีโร่ดูดเงิน ผู้เล่นสามารถเล่น gonda เป็นตัวหลักก็ได้หรือเป็นตัวรองก็ได้นะครับ ซึ่งในครั้งเนี้ยผมเลือกที่จะเล่นเป็นตัวรองนะครับ แล้วทีนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในเรื่องของตัวฮีโร่กันละอ่าทีนี้เรามาคุยกันเรื่อง creep บ้าง เรื่อง creep เนี่ยโอเคครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจตัวของ Frostman มาแล้วนะครับ Cobalt Frostman ก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ทำไมผมต้องเอามาเพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าหาก gonda นะครับได้รับ buff ของ Cobalt Frogman ด้วย ก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้น การที่พลังโจมตีเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้ gonda นั้นดูดเงินได้มากขึ้น เช่นเดียวกันนั่นเอง และในรอบนี้นะครับผมได้เอา centaur เล็กกับ centaur ใหญ่มาด้วย ซึ่งถ้าวางไว้ สอง ตัวควบคู่กันนะครับผม centaur เล็กนะครับจะเปิดการใช้ buff ตัวนี้ buff ที่เพิ่มค่า max เลือดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าทุกคนตามทันใช่ไหมครับ ถ้าอันนี้มีค่า max เลือดเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเลือดเป็น damage นี่ก็จะเปลี่ยน damage เป็นเงิน อ่า ประมาณนี้ครับผม นี่คือ combo ที่ผมบอกทุกคนนั่นเอง นี่ครับผม wave นี้นะครับผม wave หาเงินมหาปลัยครับ wave นี้ โอ้โหรัวนิ้วกันเลยครับผมรัวนิ้วไม่ขาดสาย เงินจุกๆครับ เงินจุกๆ ทุกคนเห็นเงินทางขวาผมเด้งไหมครับ มันเด้งหนักมากเลยนะครับผม เท่านี้ยังถือว่าน้อยนะครับ ตอนนี้ gonda มี stat หมื่นสอง centaur สองพันแล้วก็ฟอส centaur ผมไม่ได้ซื้อให้เลย ส่วน dawnbreaker มีสองหมื่นสี่นะครับผม โอเคครับ โอ้โห ทุกคนเห็นเงินนั่นไหมครับผม ทุกคนเห็นเงินนั่นไหมเอ่ย เอาจริงมันมันยังไหลช้าอยู่นะครับ ถ้าถ้าเป็นคนที่เขาเล่นโหดๆจริงๆเนี่ยมันจะไหลแบบตีหนึ่งครั้งปุ๊บเงินตันได้เลย อะไรแถวๆนั้นเลยนะครับผม อือหือ ได้เงินไป stat ยังน้อยอยู่นะครับ ยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่ เออ gonda จริงๆต้องได้มากกว่านี้นะ โดยในจบเกมแล้วเนี่ยนะครับผมผมเคยเห็นที่เขาแชร์กันมาทั้ง ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับ ผมเคยเห็นเขาทำได้เอ่อผมเคยเห็นเขาทำได้เนี่ยประมาณ ห้าแสนมั้ง stat เนี่ยห้าแสนนะครับผมโดยรวมเลยห้าแสนที่ผมเคยเห็นนะเต็มที่แล้ว เออผมทำไม่ได้นะครับ ผมทำได้เต็มที่ก็ประมาณสักแสนกว่าๆสองแสนที่ผมเคยทำได้ เออผมมือไม่เร็วพอ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะทำได้นะครับ แบบถ้าคุณอยากจะทำได้เยอะๆอะไรอย่างนี้เลยเนี่ย คอมพิวเตอร์คุณต้อง lag อ่าแต่คอมผมมันคอมราคาแพงไงคอมผมมันลื่นเออการที่คอมมันลื่นนะครับผมมันทำให้การโจมตีมันไหลเป็น flow แบบอุ้ยสวยสวยงามใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าคอมคุณไม่ได้แรงมาก คอมคุณกระตุกอะไรเงี้ย ในช่วงเวลาที่มันกระตุกเนี่ย คุณก็เอาณเวลานั้นนะครับ มาซื้อหนังสือแล้วก็กดหนังสือไปได้เรื่อยๆ เวลาหนึ่งวินาทีมันจะไหลไปช้ามากๆนะครับผมแถวๆนั้นเลย เพราะงั้นนี่เป็นข้อดีของคนที่ lag นั่นเอง แต่ผมไม่ lag ไง ผมคอมเร็ว เดี๋ยวต่อไปผมจะซื้อ ซื้อ shard ให้กับ gonda นะครับ เพราะว่าถ้าเอา shard มาให้ gonda แล้วเนี่ย เขาจะเร่ง speed attack ไปอีก หกร้อย เลยนะครับผม ก็จะทำให้ดูดเงินเร็วขึ้นนั่นเอง โอเคครับทุกคนทีนี้เรามาดูกันที่ wave สี่สิบ นะครับว่า Bounty Hunter จะทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกัน เขาต้องดูดเงินแบบเฮ้ยหนึ่งครั้งต้องให้ได้แบบเกือบเกือบเต็มแล้วนะอะไรอย่างนี้ มาดูกันเลย เฮ้ยโอ้โหทุกคนครับเห็นเงินที่เด้งตัวนั้นไหมครับผม เห็นเงินที่เด้งไหมครับ เห็นเงินที่เด้งหรือไม่โอ้โห นี่แหละครับผม combo ดูดเงินโอ้โหสุดยอดเลยครับผมสุดยอดสุดยอด อ่าผมซื้อไม่ทันกดซื้อไม่ทันกดซื้อไม่ทัน โอ้โห ผม ผมได้ไปแค่นิดเดียวเองอ่ะเมื่อกี้ผมกดซื้อไม่ทันทุกคนเห็นเปล่า โอ้โห นี่นะครับผมถ้าหากว่าคุณมีคอมพิวเตอร์ที่ดีเกินไปนะครับคอมคุณก็จะไม่ lag คุณก็จะกด stack ตรงนี้ได้น้อยนั่นเองนะครับผมเมื่อกี้ผมกดให้ dawnbreaker ทั้งหมดเลยนะก็ได้มาประมาณ ห้าหมื่น นะครับผมจากสองเป็น เจ็ดหมื่น อ่า อ้อทุกคนครับเอฟเฟกต์การดูดเงินจีนาด้าของ Bounty Hunter เนี่ยนะครับผมจะมีผลแค่การเล่น wave ปกติก็คือ wave หนึ่งจนถึง wave Roshan จบเกมนะครับใน end late นั้น จีนาด้าจะไม่จะไม่มีผลนะครับผมก็คือเงินเราจะไม่ขึ้นเลยนะครับจากการดูดนะแต่ว่าเงินของผมเนี่ยจะยังขึ้นจากการมี skill ของเคอเรียอยู่นั่นเองนะครับผม นี่เราได้ของป่ามาชิ้นหนึ่งนะครับผมเป็น Giant Ring นะฮะ โอเคเอามาเพิ่ม strength ให้กับ dawnbreaker พอดีเลยโอ้โห strength แสนแปดเอาเรื่องสุดๆนะครับผม strength หนึ่งแสนแปดนะครับผมตอนนี้สุดยอดมาก โอเคครับ wave กล่อง wave สุดท้ายมาแล้วนะครับผม มาช่วยกันครับ นี่คือ stack ของ dawnbreaker ทั้งเกมแล้วนะครับผม โอเค หนึ่ง สอง สามผมขอแปดผมขอแปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคได้มาแปดครั้งนะครับผมโอ้โห ประมาณนี้เลยแล้วก็ไม่ลืมครับผมเป็นกายภาพ ลบไป สิบ เอ็ม นะครับสองร้อยเล่มปุ๊บ stack ของ dawnbreaker ก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น นั่นเองนะครับผมไม่ถึง สองแสน นะโอเคก็ ประมาณนี้เลยนะครับ combo นี้ strength ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับสุดยอดมากเลย สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมอลังการงานสร้างมากๆ สร้างบ้านสุดๆนะครับ เรามาลองทายกันไหมว่าแบบตีโรชานกี่วิ เออผมว่าสองวิแล้วกันนะผมให้สองวิ ตุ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  หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด วินาทีนะครับผมทุกๆคน อ่าก็ใกล้เคียงกับสองวิแหละประมาณนั้นนั่นเองนะครับ โอเค ครับผมนี่ก็คือ ที่ผมเล่นให้ดูในวันนี้นะครับก็คือ วิธีการเล่น combo ดูดเงินในแบบฉบับที่มี Bounty Hunter เป็นตัวรองนะครับมี centaur เป็นตัวเพิ่มเลือดแล้วก็เปลี่ยนเลือดเป็น damage ด้วยนั่นเองส่วน Ogre เอ้ยไม่ใช่สิส่วน dawnbreaker เนี่ยก็จะมีการเพิ่มเลือดให้กับทีมทั้งทีมนั่นเองแล้วก็เราจะเอาเลือดที่ได้รับเพิ่มมาตรงนี้นะครับเปลี่ยนมาเป็น damage นั่นเองโอเค จบลงกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรที่เราต้อง คุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับ combo ประเภทนี้ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่า gonda นั้นเขาจะ ไม่สามารถเก็บเงินช่วง end late ได้เพราะงั้น item อะไรที่เราไม่อยากใช้ให้ gonda ก็เอามาให้กับ dawnbreaker ได้นะครับผมอย่างเช่น gonda ตอนนี้ผมมี Stygian Desolator ผมก็เอา Stygian นี้มาใส่ให้กับตัวของ dawnbreaker แทนเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดของเพิ่ม ครับผมก็วันนี้นะครับผมผมจะลาจากทุกคนไปด้วย dawnbreaker นะครับที่กินหนังสือ stat ไปกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น stat นะครับผมตามตัวเลขตรงนี้เลย แล้วก็นะครับ มีทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับผมก็คือมี strength กว่า สองแสนแปดหมื่น strength นะครับผมซึ่งเป็น strength ที่ได้รับจากตัวหนังสือเอง ตัว Giant Ring เองนะครับผมแล้วก็ stat Courier เองนั่นเองนะครับผมโอเค ส่วนที่เหลือนั้นก็จะเป็น stat จากหนังสือล้วนๆนะครับผม เราจะมาดูกันนะครับว่า ตั้งแต่ wave หนึ่งถึง wave ห้าสิบห้านั้นนะครับผมได้ออร่า Courier เนี่ยไปประมาณเท่าไหร่แล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็จะมีมีแสนแปดนะครับผมจะลองถอดออกนะครับ ก็มีเป็นสองแสนเพราะงั้นตั้งแต่ต้นเกมจนถึงตอนนี้ผมได้ stat จากออร่า Courier นะครับผมมามาประมาณ สองหมื่น นะครับผมซึ่งก็น่าจะเทียบเท่ากันกับทุกสายนะครับ เพราะว่าเราก็เริ่มวางตอนต้นเกมใช่ไหมโอเค ได้มาประมาณ สองหมื่น เลย เยอะมากๆนะครับผม โอเคครับ การวางคลิปก็มีประมาณนี้สำหรับ combo นี้นะครับผม คิดเห็นอย่างไรอยากให้เราเล่น combo ไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมมาพูดคุยกันได้ คลิปคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมในทุกๆคลิปนะครับที่ผมจะทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับผมไม่จะไม่ได้มีแค่เกม Dota ทู เกมเดียวนะครับผมก็จะมีเกมอื่นๆที่ผมจะเล่นให้ทุกคนดูในอนาคตกันอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ฝากติดตามและเติบโตไปด้วยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ